นึกถึงสะบักเราด้านหลัง แล้วทำให้สะบักเราด้านหลังเนี่ยชนกัน โดยการที่เอาเอามือทั้งสองข้างเนี่ยยืดเข้าไปทำให้รู้สึกว่าตรงนี้ทั้งสองข้างเนี่ยครับชนกัน อันนี้จะเป็นท่าท่าท่าที่หนึ่งซึ่งเราสามารถทำได้เองทำครั้งละ สามถึงสี่ถึงห้า ครั้งแล้วแต่แล้วแต่ความสะดวกของเรา ต่อไปท่าที่สอง วางมือในลักษณะเดียวกัน แต่ว่ายกขึ้น แล้วก็ยกระหว่างที่ยกลงอ่ะก็เกร็งเกร็งกล้ามเนื้อสะบักไปด้วย ให้รู้สึกว่ามันแข็งแข็งตรงนี้ครับ จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อสะบักให้ให้มีความยืดแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อสะบักแข็งแรงมันก็จะไม่มีอาการปวด ต่อมาท่าที่สามอะไรประสานมือแล้วก็ ไว้ข้างหลังตามรูป ให้อยู่ในรูปนี้ก่อน แล้วก็หงายมืออ่าถ้าถ้ายืนได้ก็ก็โอเค แต่ว่า ถ้าจะลองทำอ่ะให้ยืนให้ยืนขึ้นมาก่อนนะครับ อันนี้คือจะจะ ทำท่านี้จากนั้น ยกแขนจากที่สะโพกเห็นไหมมันขึ้นมายกเท่าที่เราสามารถยกได้ จะรู้สึกเลยว่าตึงที่กล้ามเนื้อหลังแล้วก็กล้ามเนื้อสะบัก ท่าที่สี่ก็ยังอยู่ในท่ายืนก็คือ ก็คือถ้าจะยืดข้าง ซ้ายก็เอามือข้างขวาจับ หัวอย่างนี้ จากนั้นก็ดึงแล้วก็พยายามกดไหล่กดไหล่ให้ลง มันจะได้ยืด ท่าทางแล้วก็มีการใช้การกำหนดลมหายใจควบคู่กันไปด้วย อย่างที่เราทราบเมื่อกี้นะครับ การฝึกฤาษีดัดตนมีทั้งหมด สิบห้า ท่าที่กระทรวงสาธารณสุขยอมรับ และก็เราเนี่ยสามารถทำได้เองที่บ้านมีอยู่ สิบห้า ท่าที่ตัวลองตรงหน่อย อ่าเห็นไหมทีแรกเนี่ยครับหลังจะตรง หลังช่วงบนกับหลังช่วงล่างจะตรง แต่พอเราจะทำการยืด เราก็กดหลังตรงนี้ลง ท่าแมวนะครับ ทีนี้เราจะยืดทำให้ตรงนี้เป็นเป็นเส้นโค้ง ก็คือยกอกขึ้นอกบนขึ้น อ่าอย่างนี้ หัวก้มลง อันนี้จะเป็นท่าแมว ยืดตั้งแต่กล้ามเนื้อ แล้วก็กระดูกสันหลังท่อนบน อันนี้จะเป็นท่าแมวท่าที่สอง ศอกมือพวกนี้ติดพื้นให้หมดเลย มือติดพื้น ข้อศอกติดพื้น ส่วนก้นพยายามเอาให้ติดขาให้ได้มากที่สุด อันนี้จะเป็นท่าที่ชื่อว่าท่าชายท่าเด็กนะครับท่าที่สี่ Melty Heart ก็คือเอาหัวใจเหมือนกับว่าเอาหัวใจไปแตะครับ ช่วงอกไปติดพื้น แล้วก็แอนตูดขึ้น อ่าท่านี้จะยืดช่วงไหล่ใครที่เป็นไหล่ติดปวดสะบักสะบักจม ท่านี้ช่วยได้ แล้วให้สัน และฝ่าเท้าตรงกันก็คือเท้าทั้งสองข้างนะครับยืนเป็นตรงเป็นเลขสิบเอ็ด เหยียดขาให้ตึงโดยลงน้ำหนักทั้งสองข้างให้เท่ากันก็คือเหมือนกับเกร็งเกร็งน่องตลอดเวลานั่นแหละเหมือนเรายืนตรงทั่วไปหายใจเข้าออกลึกๆหายใจเข้าครับ จากนั้นหันฝ่ามือเข้าหากัน แล้วชูขึ้นด้านบน แล้วก็เหยียดให้สุด โดยที่เท้ายังคง ลงน้ำหนักให้สองข้างเท่ากัน ยืดให้สุดใครที่ยกไหล่ได้อีกก็ยกยกขึ้นอีก ค้างไว้แล้วก็หายใจเข้าลึกๆผ่อนคลายมองข้างหน้าผ่อนคลายมองข้างหน้าผ่อนคลายในใจถือเราเราผ่อนคลายกันอยู่เราไม่ได้คิดเรื่องอะไรเลย วิธีทำนะครับก็คือให้ยืนตรงเหมือนกัน ทิ้งมือทั้งสองข้างไว้ข้างลำตัวก่อนจากนั้นเอาขาให้ได้ก่อนยกงอขาข้างซ้ายก่อน ยกขาข้างซ้ายงอขึ้น วางไว้ในลักษณะต้นขาอย่างนี้จากนั้นก็มือทั้งสองข้างพนมไว้ตามองตรงแล้วก็เชิดคอนิดนึงพยายามทำให้คอตรงหลังตรง แล้วก็มองไปข้างหน้าจากนั้นก็ นิ่งเอาไว้นะครับ จะดีมากกับคนที่ปวดเอวปวดสะโพกเนี่ยเนี่ยปวดตรงนี้ครับ จะดีมาก วิธีการทำก็คือให้นอนนอนหงายทั่วไปแล้วก็งอขาขึ้น งอเข่าขึ้นจากนั้นวางแขนไว้แนบลำตัวทั้งสองข้างแล้วยกเอวขึ้น เหมือนเหมือนโทษนะครับ โน้มตัวไปทางซ้าย ก็คือแยกขาออกให้กว้าง กว้างกว่าไหล่ประมาณกว้างกว่าไหล่เล็กน้อย ข้างที่เราจะโน้มตัวคือข้างซ้ายเพราะฉะนั้นขาข้างซ้ายอะครับอ่าปลายเท้าชี้จากนั้น มือซ้ายโน้มค่อยๆโน้มไปแตะ ไปแตะปลายเท้า ในลักษณะหงายฝ่ามือออกมาด้านหน้า อย่างนี้ดูฝ่ามือสาธิตก่อนก็ได้ครับดูฝ่ามือฝ่ามือจะหงายออกด้านหน้าแบบนี้จากนั้นมืออีกข้างหนึ่งทำตรงข้ามกันกับ มือข้างที่เอาลง ก็กิจกรรมวันนี้นะครับทำให้พวกเราเนี่ยจะได้มารู้จักกันเบื้องต้นว่าโรคออฟฟิศซินโดรมที่เป็นปัญหาสุขภาพหลักๆของคนในยุคนี้วัยนี้วัยทำงานของเราเนี่ยเจอกันบ่อยมาก ซึ่งในคอนเทนต์วันนี้เราก็จะมีการทำความรู้จักกับภาวะของอาการมีอาการเป็นยังไงมีสาเหตุเกิดจากอะไรแล้วก็รักษาเบื้องต้นหรือดูแลตัวเองเบื้องต้นเนี่ยยังไงได้บ้างซึ่งอาการพวกนี้ครับมันสามารถป้องกันได้ด้วยวิธีการโยคะหรือว่าฤาษีดัดตนก็สามารถทำได้หรือจะเป็นการนวดแบบนวดรักษาแพทย์แผนไทยก็ได้เช่นเดียวกันอย่าลืมนะครับพบกับแพทย์แผนไทยที่หน่วยบริการแพทย์แผนไทยมอภูเก็ตอยู่ที่อาคารสิบ ชั้นสองนะครับเจอกับพวกเราได้ครับผม หน้าตั้งเทพธิดา อ่า แล้วก็มือทั้งสองข้างวางไว้บนหน้าตักในลักษณะหงายมือ โอเคสูดลมหายใจเข้าลึกครับสูดลมหายใจเข้าลึก ด้านหน้าขาขวาตามอยู่ข้างหลัง มือสองข้างยกขึ้น จากนั้นค่อยๆงอเข่าข้างหน้าโน้มตัวไปข้างหน้า ให้รู้สึกว่าตึงทั้งขา ขาข้างหลังแล้วก็รู้สึกตึงทั้งหลังด้วย สังเกตวิทยากรนะครับวิทยากรเขาจะลงแค่เข่าอย่างเดียวลงน้ำหนักไว้ที่เข่าส่วนหลังยังตรงอยู่เหมือนเดิมจะไม่มีการโทษทีนะพี่จะไม่มีการงอแบบนี้ ไม่เอาเพราะว่ามันจะทำให้ยิ่งปวดหลังหลังต้องตรงตามองข้างหน้ามือทั้งสองข้างวางไว้ค้างไว้แล้วก็ลงน้ำหนักไว้ที่ข้างนี้ข้างนี้ส่วนขาข้างนี้ก็จะเป็นการยืดหน้าขา สองข้างไขว้กันโดยที่เอาขาข้างซ้ายมาพาดขาข้างขวา เหนือเข่านิดนึงอ่า จากนั้น พันมือเหมือนงู เหมือนงูจีบกันนะ ปึ๊บ แล้วมันก็จะงอเข่าโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว เนี่ยเข่าเราจะงอโดยอัตโนมัติ แต่ว่าซูเปอร์แมนขาหัก ตรงแล้วที่ได้อยู่โอ้ บอกแล้วว่าท่านี้สวย เนี่ย ที่ได้นั่งนั่งวางขาปกติได้เลยครับ จากนั้นสูดลมหายใจเข้าลึก แล้วชูมือขึ้นเป็นเลขสิบเอ็ดค่อยๆเนาะ จากนั้น ผลัก พลิกฝ่ามือ จังหวะนี้เราค้างกลั้นลมหายใจไว้ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วค่อยๆวาดหลัง เอาให้กว้างที่สุดเท่าที่เราจะกว้างได้มันจะตึงกล้ามเนื้อบริเวณสะบัก ยังยังยังไม่จบวาดให้สุดจากนั้นไปประกบกำมืออย่างนี้กำมือแล้วก็ประกบไปที่เอว จากนั้น สูดลมหายใจเข้าลึกๆอีกครั้งหนึ่ง แล้วกดลงไปที่เอวให้ให้เป็นการดัดตัวเองให้นั่งหลังตรงไม่ตรงดีนักใช่ไหมดัดแม่งเลย อ่าแล้วก็กดลงไปให้เรารู้สึกว่าอ่าตรงแล้ว จากนั้นก็ค้างลมหายใจไว้เมื่อกี้เราสูดลมหายใจใช่ไหมครับแล้วก็ค้างไว้นับหนึ่งสองสามสี่ห้าค่อยๆผ่อนลมหายใจออกช้าๆ ท่าเตรียมเนาะห่างห่างหน้าอกประมาณหนึ่งกำมือเหมือนกันจากนั้นสูดลมหายใจเข้าลึกครับ แล้วก็ยืดบิดขี้เกียจไปทางซ้าย เอวพยายามอยู่ตรงๆเอวไม่ต้องบิดตามนะครับให้เอวอยู่ตรงๆเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่ายืดแค่แขนแขนให้สุดแล้วก็บิดไปทางซ้ายค้างไว้นับหนึ่งสองสามสี่ห้า ผ่อนลมหายใจช้าๆแล้วกลับมาอยู่ในท่าเตรียม จังหวะที่สอง จังหวะที่สองเราจะไปด้านหน้า สูดลมหายใจเข้าลึก บิดขี้เกียจมาด้านหน้า เอาให้ตึงแขนนะครับศอกไม่งอศอกเราพยายามยืดให้สุดจากนั้นนับหนึ่งสองสามสี่ห้าผ่อนลมหายใจช้าๆแล้วกลับมาอยู่ในท่าเตรียม สูดลมหายใจก่อน สูดลมหายใจเข้าลึก แล้วค่อยๆก้มตัวลง บีบขาทั้งสองข้าง แล้วโยกตัวไปด้วย โยกอย่างนี้ แล้วก็นวด นวด นวด มันจะเพิ่มองศาทำให้เราก้มแตะปลายเท้าให้ได้ ค่อยๆก้มลงไปให้ได้ใกล้ๆกับปลายเท้ามากที่สุด จากนั้นเอาไปแตะปลายเท้า นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆบีบเท้าขึ้นกลับมา แล้วก็โยกตัวขึ้นเหมือนเดิม ท่านี้เราจะเรียกว่ายืนนวดขา ถ้านั่งก็คือนั่งนวดขา ถ้าเตรียมเราจะเริ่มที่ขาข้างซ้ายก่อนนะครับ ขาข้างซ้ายยืดออกมาข้างนอก ขาข้างขวาพับงอไว้ส้นเท้าอยู่ที่ประมาณต้นขาของขาที่ยืดเนาะ นั้นยกมือกำหมัดทั้งสองข้างชนกันอย่างนี้ เมื่อได้ท่าเตรียมอันนี้คือท่าเตรียมเนาะ จังหวะที่หนึ่งเราก็สูดสูดลมหายใจเข้าลึก แล้วก็ง้างธนูออกมา ง้างธนู ยืดให้มากที่สุด สะบักเราให้ชนกันเลย สะบักข้างหลังครับให้ชนกันเลย ค้างไว้ ปลายเท้าที่ยืดอยู่ครับ งุ้มลง งุ้มลง ปลายเท้าข้างที่ยืดงุ้มลง จากนั้นมือสายตามองไปที่ธนูที่เราจะเล็ง จะยิงใครก็ยิงเลย จากนั้นค้างไว้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผ่อนลมหายใจช้าๆ แล้วกลับมาอยู่ในท่าเตรียมที่ชนหมัดเหมือนเดิม